น่าทานมากครับพี่ เห็นแล้วขนลุกอยู่เนี่ย อยากกิน แล้วพี่ป้อมบอกไม่กินสักทีหนึ่งอยากกิน
ใช่ พี่เนี่ยเริ่มหงุดหงิดแล้วนะไม่กิน เอา add on สุดท้ายแล้ว
ละลายในปากเลยอ่ะ ไม่สาบปกติเป็นคนไม่กินแกะ อันนี้คืออร่อยเลยไอ้ที่สั่งเพิ่มอ่ะควรสั่งเพิ่มจริงๆ อร่อยมาก ไม่ใช่เป็นเพราะพี่ป้อมนะ ฉันว่ามันอร่อยจริง นี่อยากจะเติมข้าวอีกแล้วเนี่ย สวัสดีจ้าขอต้อนรับสู่ Channel เกียร์แซบนะจ๊ะ วันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก เป็นร้านอาหารที่เราอยากจะกินมาก แล้วเราก็โทรหาเจ้าของร้าน แล้วบอกว่าพี่ครับผมอยากมาทานมากผมขอจอง แล้วก็คือพี่เขาก็จัดการจองให้ และร้านนี้เนี่ยเป็นร้านอาหารไทยชาววัง ชื่อร้านว่าขวัญทิพย์สำรับไทยไดนิ่ง คุ้นปะคุ้นใช่ป่ะขวัญทิพย์คือใคร พี่ป้อมหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุลแก วันนี้เราจะมากินเรียกว่าเป็นสไตล์ chef's table นะ เป็นต่อหัวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยไปถามรายละเอียดพี่ป้อมข้างในกันอะไรอย่างเงี้ย เป็นร้านอาหารไทยที่พี่ป้อมกับลูกชายทำมา แล้วก็คือแบบว่าฝีมืออาหารพี่ป้อมอ่ะนึกออกป่ะคือพี่ป้อมแกบอกว่าคนชอบมาบอกว่าคอมเมนต์ดีนัก คอมเมนต์ดีนัก อาหารจะอร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย เราต้องมาพิสูจน์อะไรอย่างงี้ และร้านหาไม่ยาก ก็คือร้านอ่ะจะอยู่ในซอยอารีสัมพันธ์ซอยหก อยู่ตรงข้ามกรมประชาสัมพันธ์เลยเข้ามาในซอย อย่าทะเลอะทะล่าเข้ามากิน เพราะต้องจอง เดี๋ยวพี่เกียจะบอกอีกทีนึงวิธีการจองจองยังไง แต่เราเข้าไปก่อนดีกว่ากับร้านขวัญทิพย์สำรับไทยไดนิ่ง ใช่ ไปเจอพี่ป้อมกัน ไปหาพี่ป้อม ฉันเตือนแล้วนะปะนี่เธอมาถึงปุ๊บเขาก็จะมี welcome drink ด้วยนะ เดี๋ยวขอชิมก่อน อันนี้คือก้านตะไคร้
เป็นก้านตะไคร้ใช่เอาไว้คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยดื่มนะคะ
เขาบอกว่าต้องคนทุกอย่างให้เข้ากัน
จะเป็นน้ำสมุน
น้ำสมุนไพร
จะเป็นน้ำสมุนไพรไทยจะมีเป็นกระชายมะนาวแล้วก็น้ำเชื่อมอัญชันตง
แล้วก็ใช้ก้านตะไคร้แล้วใช้ดูดก็คือดูดเลย
เออดูดไม่ขึ้นค่ะ <laughs> เอาไว้คนอย่างเดียวค่ะ
ดูดไหมครับ <laughs> อายจังเลยอะอายจังใช้ใช้จิบจิบใช่ไหมครับ โอเค ฉันนึกว่าเป็นหลอดดูดด้วย <laughs> ฉันก็บอกอุ้ยเก๋จังเลยอะไรอย่างเงี้ย ขอจิบก่อนนะ อืมไม่ได้หวานแบบหวานโดดนะ มันมีความหอมสมุนไพร เปรี้ยวๆเบาๆอะไรอย่างงี้ อารมณ์เหมือนแบบเรียกว่าอะไรนะ เรียกน้ำย่อยนิดๆเบาๆเลย welcome drink อ่ะ ขอกินก่อนแล้วเดี๋ยวรอสำหรับอาหาร ตอนนี้ฉันอยู่กับพี่ป้อมแล้วจ้ะพี่ป้อมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนั้นไปเจอที่เดอะสปูนจริงๆอ่ะ ดี เอ็ม หานางแหละ <laughs> คือบอกพี่ป้อมพี่ป้อมน้องอยากทานแต่น้องบอกว่าน้องจะจองยังไงพี่ป้อมแกก็เลยแบบช่วยจองให้ในช่วงแบบว่า
อืม
period ที่เป็น test อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะช่วงเอ่อก่อนหนึ่งมิถุนาตอนนี้ต้องตั้งกฎใหม่เอาพูดถึงเรื่องเวลาก่อน
ครับครับ
เนื่องจากก็เห็นว่าพี่มีรายการมีอะไรเยอะแยะ
ใช
ตอ่นนี้เลยกลายเป็นว่าเราตัดสินใจว่าเราจะเปิดแน่นอนทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ในแต่ละวันน่ะมื้อละสองรอบก็เท่ากับวันหนึ่งสี่รอบคือกลางวันก็จะมีสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ครับ
บ่ายโมงครึ่งหกโมงเย็นสองทุ่มรอบหนึ่งเนี่ยประมาณสามสิบสองถึงสามสิบสี่คนตั้งใจแบบแม่ลูกค้าจะได้ไม่สับสนให้แน่ไปเลยว่าพี่เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วเราก็จะเปิดการจองทุกวันที่ยี่สิบของเดือนเพื่อจะจองที่นั่งของเดือนถัดไป
ครับ เพราะฉะนั้นนี่คือจะจองล่วงหน้ายาวๆไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ก็คือจองเป็นเดือนต่อเดือน
ไม่ได้เพราะว่าพี่เองก็ไม่ได้อยากให้คนมีความรู้สึกว่าหมดโอกาสในการจองยาวๆใช่มันรอนานก็คือเดือนต่อเดือนก็ได้มีเกมเล่นกันสนุกสนุกนะวันที่ยี่สิบกดให้ได้
ไม่งั้นมันรอนานใช่ไหมพี่ อ่าอ่า ซึ่งมันจะมีลิงก์จอง
มันจะมีลิงก์ใช่ค่ะลิงก์จองเนี่ยพี่จะลงไว้ที่หน้าเพจของขวัญทิพย์สำรับไทยแล้วลิงก์นั้นอ่ะกดทุกวันที่ยี่สิบเวลาเที่ยงครึ่ง
เดี๋ยวฉันจะไปช่วยฉันจะไปเตือนในเพจฉันด้วยจะถึงแล้วนะอีกสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณต้องคิดให้พร้อมก่อนอย่าไปลังเลนะมัวลังเลโดนแทรกว่าคราวที่แล้วไม่ถึงห้านาทีมันเต็มหมดเดือน
อืม หมด เอาจริงๆผมอะพอเห็นพี่ป้อมเปิดปุ๊บอะอยากกินมากที่ผ่านมามีน้องๆเชฟเยอะมากเกียร์มาหน่อยพี่เกียร์มาหน่อยเราก็ยังไม่สะดวกไปเพราะแนวเขาจะเป็นแนว western ซะส่วนใหญ่
ใช่ western แล้วบางทีก็จะพยายามทำเป็นฟิวชั่นทำเป็น twist
ใช่ใช่ใช่แล้วพอเป็นอาหารไทยอะทุกคนจะรู้ผมเป็นคนสายแบบชอบอาหารไทยมากเป็นคนกินแนวแบบรสจัดประมาณนึงแต่ว่าวันนี้เรามากินชาววังก็จะไม่ได้แบบจัดจ้านมาก
ก็ไม่ใช่ไม่อย่าอย่าเรียกพี่ว่าชาววัง
อ่ะไม่ได้ชาววังใช่ไหมพี่
คือพี่ก็จะทำอาหารสำรับในบ้าน
อ่า
แล้วก็คำว่าสำรับเนี่ยเราคือรสชาติจริงๆของเขา
อืมครับ
จานนี้เผ็ดก็คือเผ็ดจานนี้หวานก็คือหวานจานนี้เค็มก็คือเค็มคำว่ากินสำรับคือกินร่วมกันแล้วก็แต่ละจานต้องมีรสชาติที่ต่างและเอื้อกันอ่า
อ๋อเหรอ มันจะได้กลมเวลากินใช่ไหมพี่
ใช่เวลากินมันก็คือความสุขความสนุกในการกินร่วมกันของคนในครอบครัวหรือหมู่เพื่อนฝูงก็ตามทีใจของพี่ไม่ได้บอกว่าเป็นป้อมแต่อยากจะบอกว่ากินอาหารสำรับไทยอย่างไร
อ๋อ อืม
เพราะตอนนี้มันหายไปจากชีวิตประจำวันเยอะมากด้วยความเร่งรีบของชีวิตนะคะแล้วก็ไม่มีใครมานั่งตั้งสำรับกันทุกวันทุกวันหรอกแต่เราเคยโตมาอย่างนั้นเพราะมันคือวัฒนธรรมไทย
ครับ ครับ
ที่เราอยู่ร่วมบ้านกันหลายๆคนเนี่ยเราอยากให้ทุกคนรู้ว่าสำรับคืออะไรแล้วในเรื่องของราคา ถามว่าก็คุยกับลูก ลูกเคาะที่พันสามกับสิบพี่ลูกไหวเหรอ เพราะว่าเรามีทั้งกุ้งแม่น้ำ มีทั้งปลาหิมะ มีอกเป็ดลมควัน
อยู่ในราคานี้เลยพี่
ในนี้ค่ะ
นี่ถ้าจะพูดแบบภาษาแบบไม่น่ารักคือมันบ้าบอมากพี่เอาจริงๆ
อืม
คือปลาหิมะเราไปกินชิ้นเล็กๆอ่ะก็หกร้อยกว่าบาทแล้วนะ
อ่าพี่มีปลาหิมะแล้วพี่มีกุ้งกุ้งแม่น้ำของพี่นี่ห้าตัวกิโลนะ
เพราะฉะนั้นคือในราคาเนี้ยมันก็จะมีคอร์สสำหรับไทยชุดหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่ นับตัวนี้ด้วยก็สิบอย่าง
นับตัวนี้ สิบอย่างเลยเหรอพี่
ถึงของหวานด้วย
พันสามเก้าเก้าบวกบวกเนี่ยเก้าสิบบวกบวกเนี่ยนะสิบอย่าง
พันสามเก้าสิบ ใช่ ใช่
รวมของหวาน
นั่นคือความอยากของพี่ อยากให้คนได้กินอาหารพี่ อยากให้คนได้รู้จักสำรับ อยากให้คนได้จำได้ว่าคนไทยเคยกินอยู่ยังไงในวัฒนธรรมของเราได้
แล้วจะบอกนะอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนอยู่ข้างหน้าแล้วว่าเธอถ้าเกิดเธอจะทะเลอะทะล่าเดินเข้ามา walk in เธอไม่ได้กินนะต้องขอโทษต้องจองหรือถ้าจองเธอจองมาสี่เธอต้องมาสี่เธอ
สี่ อย่าพกเพื่อนมา
อย่าพกเพื่อนมา
ใช่
จะมาแบ่งกันกินไม่ได้เพราะว่าที่นั่งไม่พอ
ถ้าผู้คนบอกว่าโอ๊ย สี่เนี่ยเยอะแยะ ฉันกินหกก็พอ เดี๋ยวค่ะ ที่นี่ข้าวเติมไม่อั้น
อ๋อเหรอครับ
ข้าวเติมไม่อั้น แต่ถ้าคุณมาหกคือดิฉันต้องให้ข้าวหกถูกไหมกลับเท่าเดิม และถ้าพี่บอกพี่คิดราคาข้าวมันเสียความรู้สึกอะนะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวน้องรอชิม
ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ป้อมเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ กินเมี่ยงก่อนนะเดี๋ยวเสร็จแล้วสำรับจะมา
ได้ได้เลยครับ ได้ครับเรามากินเมี่ยงกันก่อน วันนี้ก็ลากเยเกรซมานั่งกินเป็นเพื่อนนะแต่ไม่ต้องสนใจมันสนใจที่ฉันคนเดียวเพราะว่าเราต้องรีบทำเวลาเพราะของอร่อยรอเราอยู่เรากินเมี่ยงคะน้าก่อนเนี่ยก็คือแบบว่ามันมีความละเมียดนะชอบทองเหลืองอะอย่างเงี้ยมันดูคลาสสิกมากอะ เราใส่นะขิงใช่ปะน่าจะขิงหอมแดง อันนี้เดาว่ามะม่วงป่ะนะ พริกขี้หนูฉันชอบมากฉันเป็นคนต้องใส่พริกลูกโดดด้วย สองเม็ดไปเลยแล้วก็ขอหมูกรอบนะ เครื่องมันจะล้นใบคะน้าแล้วว่าเธอ ไม่ต้องเยอะนะฉันว่าเอาแค่พอรสชาติ หนึ่งสองสาม มันเป็นเมี่ยงที่กลมกล่อมมากอะเราครบรสนะอันนี้หวานกำลังอร่อยเลยอะรสชาติดีเดี๋ยวขอกินก่อนอู้ตายกากหมูเลิศเดี๋ยวขอกินก่อนแล้วรออาหารมารอสำรับมาแป๊บหนึ่งเริ่มเผ็ดแสบคอ
ไข่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าพี่เปลี่ยนแกงส้มมาเป็นแกงส้มใต้กินกับไข่เจียวอร่อยมาก เพราะไข่ไข่คุณชายถนัดศรีจะมีหัวไชโป๊หวานหอมแดงพริกแดงแล้วก็โหระพา
เชโป
แกงส้มใต้นี่คือแกงส้มหอยหินงาม นี่คือตัว add-on เนาะ
ครับ
พวกนี้คือตัว add-on หมดเลย
ครับ น่าทานมากครับพี่เห็นแล้วขนลุกอยู่เนี่ยอยากกินแล้วพี่ป้อมบอกไม่กินสักทีหนึ่งอยากกิน
ใช่ พี่เนี่ยเริ่มหงุดหงิดแล้วนะไม่กิน เอา add-on สุดท้ายแล้ว แกงมัสมั่นซี่โครงแกะ
เยอะมากอ่ะ
เราเลือกส่วนซี่โครง เพราะอันเนี้ยมันมีไขมันในตัวมันพอดี แล้วเก๋ที่มันมีกระดูกอ่อน
อ๋อเหรอครับ
เออเราไม่เคยเห็นกระดูกอ่อนมัน ข้างใต้คือกระดูกอ่อน
มันจะมีกรุบกรุบเบา
แล้วมันนุ่มแล้วมันนุ่มจนกระทั่งไม่ต้องอาศัยมีดเลย
ๆเมื่อกี้มัวแต่แบบว่าเรียกว่าอะไรนะถ่ายพี่ป้อมอยู่แกก็เลยแบบว่ายังไม่ได้กินแล้วคือเผลอแป๊บเดียวอาหารเต็มโต๊ะคืออันเนี้ยจะมีอาหารที่เป็นคอร์สของพี่ป้อมกับอาหารที่สั่งเพิ่มด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาบอกว่าอาหารที่สั่งเพิ่มมีอะไรบ้างไม่ต้องโชว์เยอะเนาะโชว์แล้วกินเลยแล้วกันอันแรกน้ำพริกมะม่วงนี่เห็นปะ น่ากินปะ แล้วมีเครื่องเคียงผักนี่นี่ดูมีปลาสลิดฟูมีผักเครื่องจิ้มต่างๆฉันใช้มือฉันเอาปลาสลิดก่อนเลยนะ นี่เสียงว่าอยากขโมยปลาสลิดคนอื่นเลยอะปลาสลิดอร่อยมากแล้วเนี่ยเป็นน้ำพริกที่แบบมีความเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานนัวนัวหวานไม่เยอะหวานน้อยมากเดี๋ยวฉันจะขอชิมจานละคำนะมันจะได้ไปเร็วๆอันนี้ยำไก่อย่างเต่าฟังพี่ป้อมพูดประวัติไปแล้วนะฉันจำไม่ได้ฉันจะกิน พี่ป้อมบอกว่าตับอร่อยมาก สนุกกับรสชาติจริงๆอ่ะอันแรกไม่ติดหวานเลยอันนี้มีความเปรี้ยวหวานชัดเป็นสไตล์ยำที่มีกลิ่นคล้ายลาบนะสำหรับพี่เกียร์แต่แค่ไม่มีข้าวคั่วตับอร่อยมากตับนุ่มตับอร่อยแบบอร่อยชิปอ่ะพูดได้ไหมอร่อยชิปมาต่อที่ดีคะน้ากะปิปลาเค็มนี่ คะน้า กะปิปลาเค็ม คือกินแค่สองคำแรกสองจานนะรสชาติแตกต่างกันแบบชัดมากแล้วคือมันเหมือนมันมีความสนุกในการกินนิดนึงอะ ทำยังไงให้กะปิกับปลาเค็มมันเข้ากันอ่ะกะปิมันมีความแบบไม่โดดอีข้างบนนี่คือกากหมูหรือเปล่านะเพราะเมื่อกี้ได้กลิ่นมันหอมๆอยู่ อร่อยอ่ะปลาเค็มดีมากปลาเค็มเค็มกำลังดีมาที่ต้มจิ๋ว สดชื่นมากหมูนุ่มมากนุ่มแบบนุ่มละลายเลยอ่ะ อันนี้อร่อยมาต่อกันที่ปลาหิมะนี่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  จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าชิ้นขนาดเนี้ยที่ฉันไปกินร้านอาหารจีนอ่ะ ชิ้นหนึ่งก็หกร้อยกว่าบาทแล้วนะคือถ้าเอาเนื้อออกมาประมาณเนี้ยหกร้อยกว่าบาทแล้วนะ อ๋อทอดขมิ้นหิมะทอดขมิ้นแต่อีกอย่างที่ฉันอยากลองคือว่าฉันอยากลองพริกขี้หนูน้ำปลาเพราะพริกขี้หนูน้ำปลาของพี่ป้อมคือเด็ดจริงๆนี่ปลาทอดขมิ้น พอเปลี่ยนเป็นปลาหิมะมันละมุนมากเลยมันนุ่มละมุนเค็มนัวนัวกำลังดีแล้วทุกอย่างขมิ้นกระเทียมก็หอมเลยมาต่อกันที่อะไรดีมาต่อกันที่นี่นี่นี่พะโล้ไข่เค็มไข่แดงเค็มสวยมากนี่เห็นป่ะ ไข่แดงเค็มสวยมากแล้วคือสามชั้น ฉันเอาชิ้นที่ไข่แดงเยอะ มันคือไข่เค็มที่เค็มไม่จัด ฉันเคยกินเมนูเนี้ยอยู่ที่ร้านหนึ่งเค็มแบบขึ้นสมองเลย อันนี้คือยังไงก็เป็นไข่เค็มมันก็จะมีความเค็มนิดนึง แต่พอได้น้ำน้ำพะโล้แล้วอะเค็มหวานแล้วหอม แล้วคือพี่ป้อมแกเคี่ยวแบบเคี่ยวน้ำตาลอะจนเป็นสีน้ำตาลอะไม่ได้ใส่ซีอิ๊วนะ หมูไหมหมู รสจัดอ่ะเอาจริงใครคาดหวังว่าจะเป็นอาหารชาววังอย่างที่เข้าใจตอนแรกอ่ะมันอาจจะไม่ใช่แบบอาหารชาววังที่กลมกล่อมนัวทุกอย่างคือเข้มข้นจัดจ้านมาต่อที่เรือพะแนงอกเป็ดพะแนงอกเป็ด นี่มะเขือเทศ พอมะเขือมันตัดเปรี้ยวกับพะแนงอ่ะมันกลมว่ะคือมันมีความเข้มข้นของเครื่องแกงกะทิคือหัวกะทิแบบคลักมากแตกมันซะจนไม่รู้จะแตกยังไงแล้วอ่ะเนี่ยอยากให้ดูพริกขี้หนูน้ำปลาพี่ป้อมอันนี้คือของเด็ดเว้ย ฉันก็เห็นนางทำแล้วฉันอยากจะทำตามนางเหมือนกันแต่ฉันซอยหอมได้ไม่ดีเท่านางอะ มาถึงนี่กุ้งแม่น้ำผัดมันกุ้งไหมฉันไม่แน่ใจนี่ อันนี้คือกินง่ายมากนะ แล้วฉันรู้สึกว่ามันกุ้งจะต้องแบบว่าต้องคลุกข้าวอ่ะเดี๋ยวขอข้าวเพิ่มนิดนึงนะแป๊บนึง ฉันรู้แล้วว่าทำไมต้องขอข้าวเพิ่มจริงๆได้เรื่อยๆด้วย อีบ้าอีจานเนี้ยก็คุ้มแล้วว่าจานเนี้ยถ้าไปกินที่อื่นก็น่าจะไม่ต่ำกว่าหกร้อยถึงพันหนึ่งนะ มันกุ้งอร่อยมากอะถึงเครื่องอะ กุ้งเดือดเด้งมากดูดิเนื้อ อยากได้พริกขี้หนูน้ำปลาด้วยอ่ะ ถ้าเอาจริงกินแบบจริงจังนะก็อิ่มแล้วนะอิ่มนะกุ้งน้ำแข็งกินอ่ะเธออันนี้คือในคอร์สทั้งหมดที่มี แต่เราสั่งเพิ่มเรานี่ไหมไข่เจียวนี่เป็นไข่เจียวคุณชายสูตรอาหม่อมถนัดศรี มีพริกมีหัวไชโป๊ย อร่อยตรงไชโป๊ป่ะแล้วเป็นแบบไชโป๊สไลด์ที่แบบเป็นเส้นๆอ่ะ แล้วเป็นอย่างที่บอกเลยเหมือนเดิมสำหรับแต่ละอย่างมันกินสนุกมาที่นี่ไหมแกงปู เข้มข้นเครื่องแกงถึงมีความเผ็ดจัดจ้านเค็มหวานชัดมาที่แกงขี้เหล็กเนื้อวากิว เป็นอาหารไทยมื้อที่แบบประทับใจมากๆ แต่ละจานรสชาติคือเอกลักษณ์มากพูดเลยว่าไม่เหมือนกันแล้วแกงขี้เหล็กไม่ขมเลยบางคนชอบกินแกงขี้เหล็กใช่ไหมแต่จะติดว่ามันขมไม่ขมเลย โอ้ยกินเนื้ออ้วนในปากมากเนื้อวากิวดีมากเลยมาต่อที่เรียนมัสมั่นไหมมัสมั่นเนื้อแกะนี่นี่นี่อยู่ข้างหน้าฉันเลยอันนี้มัสมั่นเนื้อแกะนี่เห็นป่ะมันจะมีกระดูกเล็กๆคาดว่าเดี๋ยวเข้าปากแล้วลูกได้เลยคิดว่าน่าจะนุ่มมาก ชิมชิมน้ำแกงมัสมั่น โอ้ยรสชาติจัดจ้านกว่าที่คิดเลยอ่ะแล้วนี่คือเนื้อแกะเธอเอาเข้าปากลูกเลยนะ นุ่มมากละลายในปากเลยอ่ะไม่สาบเนื้ออร่อยมากปกติเป็นคนไม่กินแกะอันนี้คืออร่อยเลยไอ้ที่สั่งเพิ่มอ่ะควรสั่งเพิ่มจริงๆอร่อยมากไม่ใช่เป็นเพราะพี่ป้อมนะฉันว่ามันอร่อยจริงนี่อยากจะเติมข้าวอีกแล้วเนี่ย แกมาที่อันสุดท้ายแกงส้มหอยหินงามเพราะเดี๋ยวจะไปจบที่ของหวานกันด้วยบอกว่านี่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 หน่อไม้ดองก่อนนะ นี่นี่นี่ ตัวใหญ่อยู่นะหอย เพิ่งจะแบบเพิ่งเคยได้ยินชื่อเหมือนกันชิมก่อนชิมก่อน แกงแต่ละอย่างนะรสชาติคือแบบเอกลักษณ์แต่ละจานไม่เหมือนกันเลยอะอร่อยเอาจริงแค่เป็นฝีมือพี่ป้อมฉันว่าก็คุ้มแล้วถ้าเอาจริงว่าพันสามเก้าสิบบวกบวกไม่ได้แพงนะ งั้นขอตัวกินก่อนดีกว่าเพราะว่าของหวานรอฉันอยู่เติมข้าวมาเติม
เติมด้วย
ฉันเติมด้วย ฉันสามจานแล้วว่ะข้าวอ่ะบ้าอ่ะกินก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอตอนของหวาน อีพะโล้ไข่เค็มอ่ะ
มันไม่ใช่พะโล้มันคือต้มเค็มของไทย
ต้มเค็มใช่ไหมครับพี่แล้วประเด็นคือหมูนุ่มมากแล้วประเด็นคือไข่เค็มอ่ะผมเคยกินพะโล้ไข่เค็มที่อื่นแล้วมันเค็มขึ้นสมองเลยพี่แต่นี่มันคือกำลังอร่อย
ใช่ อันนี้เราใช้ เราเราใช้ไข่เค็มระยะทอดและเอามาต้มเอง
ฮะ
ถ้าไอ้ที่เค็มปิ๊ดคือไข่เค็มระยะต้ม
อ่าใช่
ถ้าไข่เค็มระยะต้มนี่คือเค็มมาก
ใช่แต่นี่คือกำลังอร่อยแล้วพอได้น้ำตัวเนี้ยน้ำต้มเค็มหรือ่น้ำพะโล้ที่ความเข้าใจผมเนี้ยราดลงไปบนไข่เค็มอ่ะมันอร่อยมากซึ่งซึ่งผมว่าสนุกกับการกินมากพี่อีพะแนงนี่ก็ชอบมากแล้วพอกินกับมะเขือนะมันคือมันตัดรส
อ่า ใช มันพอดี ใช่ไหมคะ
จากที่การหัวกะทิที่มันเข้มข้นมากๆอ่ะพอได้มะเขือเข้าไปเสร็จมันสดชื่น
เพราะมะเขือเทศเฉยๆเราดองด้วยนะ
เอาเป็นมะเขือเทศรอง
มะเขือเทศบีจินดองดองด้วยน้ำพี่แล้วก็จะดองดองในช่วงแค่เป็นน้ำดองสูตรพี่
แล้วความสนุกของมันที่ในการกินคือแต่ละจานมันมีเอกลักษณ์และรสชาติไม่ซ้ำกัน
ใช่ นี่คือสำรับก็คือกะทิถ้าในสำรับเรามีข้าวกะทิตัวเดียว เพราะว่าเรากลัวเลี่ยน ไอ้นนก็มัน ไอ้นี่ก็เปรี้ยว ไอ้นั่นก็หวาน คือทุกอย่างเนี่ยเขาต้องแบบรสชาติเอื้อกัน
ครับ ก็เดี๋ยวฉันจะทิ้งลิงก์ไว้ให้มาจองได้แต่ว่าขอกินก่อนเพราะอะไรมีของหวานอีก
ค่ะขอบคุณนะคะ
มีของหวานอีกครับพี่ป้อมขอบคุณครับ
ของหวานในสำรับเป็นลอยแก้ว คำว่าลอยแก้วของไทยเนี่ยไม่ใช่น้ำเชื่อมเฉยๆ
ครับ
มันจะเป็นน้ำเชื่อมที่มีความเค็มนิดหนึ่ง เพราะว่าลอยแก้วคือการเอาผลไม้เปรี้ยวหรือผลไม้ที่รสชาติไม่ดีไปแต่งรสให้อร่อยขึ้น
ครับ
ส่วนน้ำแข็งที่เห็นเป็นกรานิต้าก็คือเอาน้ำลอยแก้วไปจางลงครึ่งหนึ่ง เพราะตัวมันเองเข้มข้นไม่แข็งตัวแน่นอน มันก็เลยมีความรู้สึกให้จบแบบสดชื่นอ่ะ
อ่า
มีความเหมือนซอเบต์นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับ ฟังพี่ป้อมพูดเสร็จแล้วอยากไปอยู่บ้านพี่ป้อม <laughs> อะไรก็ได้กินนึกออกปะ
ลองดูเพราะว่าตัวนี้พอละลายแล้วก็ดื่มได้ ส่วนอันนี้เป็นของหวาน
อ่า
add on ก็คือข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียน
มันคือผลไม้ที่ผมชอบมาก
และจะบอกว่าพี่มูนข้าวเหนียวเองเนาะ
ฮะจริงเหรอครับ
จริงวันนี้จริงๆทุกวันเราจะมูนไว้แล้วก็จะเผื่อถึงเย็นแต่วันนี้ไม่เหลือแล้วเพราะต้นนี้กินสี่ถ้วยหมดแน่นอน
รู้ รู้สึกผิดเลยอ่ะ
แล้วก็ไม่ผิดข้าวเหนียวจะเปลี่ยนไปคือสอนในครัวเขาก็สนุกกับการที่พี่สอนข้าวเหนียวก็แล้วแต่อารมณ์เขาอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรบางวันก็มาเขียวใช่
อ๋อเป็นใบเตยเป็นอัญชันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่นี้ก็อันนี้เป็นอัญชันใส่มะนาวนิดหนึ่งก็เลยกลายเป็นสีม่วงบางวันก็อารมณ์ไม่ดีอัญชันซิดมาเลยแต่ก็ยังน่ากินอยู่เพราะเจอทุเรียนเหลือง
ครับ ม่วง อ่า
ตัวน้ำกะทิพี่จะเป็นมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าว กับกะทิสด ส่วนทุเรียนเนี่ยพี่เลือกเป็นทุเรียนนกกระจิบ เพราะนกกระจิบเนี่ยมันมีความหนาของเนื้อกำลังดี พี่ไม่ชอบที่หนามากไปหรือบางมากไป
ครับ
ตัวนี้กำลังดีกลิ่นกำลังดี เมื่อกี้โต๊ะข้างๆมี complain
ว่าน้อยไปใช่ไหมครับพี่ผมแอบได้ยินเหมือนกันกำลังคิดแบบว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าถึงเย็นมีเหลืออีกเยอะๆนะอาจจะขอคนเดียวสักสี่ถ้วย
ทุเรียนน้อยไป อ๋อค่ะ
อันนี้คือสี่ถ้วยคือคนละถ้วย
เบาได้เบาค่ะน้อง
<laughs> เหรอครับพี่
<laughs> และที่เห็นกะทิที่ราดหน้าเข้มข้นนี่กะทิจริงๆนะพี่ไม่มีแป้ง
หัวกะทิ
หัวกะทิแท้ๆ เพราะที่เนี่ยกะทิที่ใช้ทำแกงทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะเป็นการเราคั้นแรกเนี่ย คือพี่สั่งสมมุติว่าพี่สั่งมะพร้าวสิบกิโล คั้นแรกไม่มีน้ำเลย
อ่า
เอากะทิล้วนๆไปคั้นหัวแบบมะพร้าวล้วนๆมะพร้าวล้วนๆคือน้ำกะทิที่ออกมาจากมะพร้าวจริงๆ
ที่ความคลากที่มันออกมาอันนั้นเลยใช่ไหมพี่
โดยไม่มีน้ำปน extra virgin ไงคะ
อ่า
อ่า ประมาณอย่างนั้น แหมต้องอธิบายภาษาฝรั่งนะ
<laughs>
extra virgin ก็ออกมาเข้มข้นมาก
ครับ
เนี่ยมันจะหน้าตาแบบว่าอย่างนี้เลย
มันมีความ
thick ของมันเองใช่
อ่าใช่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 
แล้วก็พอน้ำที่สองก็คือ virgin ก็คือใส่น้ำเท่าที่จำเป็น
อยากกินแล้วอ่ะอยากกินแล้ว
enjoy ค่ะปิดมื้ออาหารให้อร่อยสองอย่าง
อิ่มมากอ่ะอิ่มมากแล้วสองอย่างด้วยคือเราควรจะต้องกินสดชื่นก่อนหรือเราควรจะต้องกินหนักก่อนนึกออกว่าแต่ไม่มีปัญหา <laughs> กินได้หมดเดี๋ยวเราลองชิมเริ่มที่กรานิต้าก่อนป่ะไอ้ที่เป็นรอยแก้วรอยแก้วนะนี่ดูสิน่ากินเนาะกรานิต้าอุ้ยน้ำแข็งนุ่มมากขอชิมชิมน้ำก่อนนะ มันมีความลอยแก้วแล้วมันจะมีความเค็มปะแล่มปะแล่มอย่างที่พี่ป้อมบอกคืออารมณ์เหมือนคนทำเค้กแน่เลยสมัยก่อนฉันเคยทำเค้กใช่ป่ะฉันก็มีความรู้สึกว่าการใส่เกลือลงไปนิดนึงอ่ะมันทำให้หวานมีความจัดจ้านขึ้นเรียกว่าโดดขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะคือไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะแต่ใส่เค็มลงไปนิดนึงนะหวานมันจะอร่อย อืมสดชื่นมากอุ้ยมะม่วงเบาอร่อยมาก อยากไปตั้งเต็นท์นอนหน้าบ้านพี่ป้อมเลยมีอะไรเหลือๆแล้วก็โยนเข้ามาในเต็นท์ได้นะอะไรอย่างเงี้ย มาต่อกันที่ข้าวเหนียวทุเรียน อันนี้คือสิ่งที่ใฝ่ฝันสิ่งที่เราคอย และมีความเห็นด้วยกับโต๊ะข้างๆเมื่อกี้ว่าน้อยไปนิด <laughs> เธอมันน่ากินมาก ขอชิมข้าวเหนียวก่อน กินดีอ่ะ อืมชอบ texture ข้าวเหนียวมากหนึบกรึบเรียงตัวอุ้ยชอบชอบข้าวเหนียวอย่างนี้ ฉันชอบความแบบมีความแบบเป็นไตเบาๆข้างในอ่ะ มันมีความกรึบเคี้ยวมันเคี้ยวกรุบกรับ ข้าวเหนียวอร่อยมาก ขอทุเรียนนะ ค่อยๆตัด ทุเรียนหวานกำลังอร่อย ครีมมี่มาก นุ่มละมุน แต่ love ข้าวเหนียวมาก ฉันชอบข้าวเหนียว texture แบบนี้ พูดไปพูดไปพูดจะหมดแล้ว งั้นเอาเป็นว่าขอตัวกินก่อน เดี๋ยวไปจบ จะไปขอบคุณพี่ป้อมด้วยน่ารักนะ แค่ฟังพี่ป้อมพูดก็เพลินแล้วอาหารนะเธอ มาคำสุดท้าย แล้วต่อด้วยน้ำแข็งใส เธอเป็นยังไงคือได้ชิมฝีมือพี่ป้อมแล้วทุกสูตรที่แกคิดมา มันเรียกว่าอะไรนะ มีความละเมียด มีความละมุน เป็นเมนูง่ายๆ ที่ไม่ง่าย แกคิดซับซ้อนมากกว่าจะออกมาเป็นเมนูแต่ละเมนูอะด้วยราคาเนี้ยพันสามร้อยเก้าสิบบวกบวก ฉันว่าคุ้ม ถึงจะตัดไอตัวที่เป็น additional ที่สั่งเพิ่มไปแล้วอะก็ยังคุ้ม อาหารเวลาลงลงเร็วมาก แต่จะบอกนะเวลาเธอแบบว่าอยากจะมากินอะแล้วเธอรู้สึกว่ามันเหมือน chef's table ทั่วๆไปที่แบบเป็นคำคำนิดนึงนิดนึง ยังไม่ต้องสั่งเผื่อเยอะๆขนาดนั้น แค่อยากชิมอะไรก็สั่งเพิ่ม แต่ไม่ต้องสั่งว่าไอ้นี่สี่ที่อันนี้สี่ที่กินไม่หมด มันเยอะมากที่เธอเห็นน่ะมันคือมันคือปริมาณเท่ากับที่ขายจริงเธอ เพราะฉะนั้นมากินคืออิ่มอร่อยเราได้เจอพี่ป้อม พี่ป้อมแกจะอยู่รับทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่าลืมนะว่าถ้าเกิดถ้าจองอ่ะแกจะเปิดรับทุกวันที่ ยี่สิบ ในแต่ละเดือน ถ้าเต็มก็คือเต็ม แล้วก็คือช่วงเที่ยงครึ่ง เปิดจองปุ๊บเต็มปั๊บเธอ เธอต้องรอกดดีๆอะไรอย่างเงี้ย อย่าให้เสียชื่อแฟนคลับเกียร์แซบเธอต้องจองมา แล้วเธอต้องบอกพี่ป้อมว่าตามมาจากฉัน <laughs> นึกออกว่าให้ฉันได้หน้าบ้างอะไรเงี้ย นี่ดูดิ นี่คือแบบที่สั่งไปแล้ว add on ทุกอย่างที่สั่งกินอ่ะ ยังต้องห่อกลับเลยอ่ะ ได้อีกมื้อสองมื้อเลยอ่ะเธอ เอาจริงๆเอาเป็นว่าวันนี้ประทับใจกับรสชาติอาหารของพี่ป้อม เป็นรสชาติอาหารไทยที่เป็นสำรับไทย แล้วเธอไม่ต้องกลัวนะว่าจะเป็นรสแบบชาววังชัดๆ เพราะว่าแต่ละจานมันมีความเปรี้ยวชัด เค็มชัด อะไรที่ควรจะรสอะไรก็คือเป็นรสนั้นเลย เผ็ดก็มีแล้วคือแบบอร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยเลยแล้วควรจะต้องมากิน แค่กดให้ทัน พี่เกียร์ขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดใครชอบ vlog นี้ของพี่เกียร์นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เกียร์ด้วย ที่สำคัญนะจ๊ะอย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงได้ความอร่อย ได้ความรู้เรื่องการทำอาหารจากพี่ป้อมเยอะมาก แล้วก็พี่ป้อม nice มากเธอ มาเจอพี่ป้อมได้ ฉันไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ